สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ เรามาเล่นอันกันนะคะผม อ่าผมเป็นตัวแดง ตัวฟ้าดีกว่าตัวฟ้าสวย เอาอันนี้ละกัน หมวกก็เป็นว้าย หมวกไม่โดน อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อไม่มีอะไรเนาะ วายจะออกเกมอะไรกันเยอะแยะ อุ้ยช้าจริง โอเค สามสองหนึ่ง ติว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  ตึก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  โอ้เออเลอร์ แต่มีคนเป็นหนึ่งคนไม่รู้ใครแต่ผมไม่ไว้ใจคนอื่นนะ คนอื่นมาทีไร ไป ไปที่นั่นอีกแล้วโอ้ย มันมันต้องไปทางไหนเนี่ยตรงนั้น ตรงนั้น นี่ไงนี่ ไป แล้วก็ตรงนั้นอีกที่หนึ่ง Energy ที่ มีคาเฟ่ทีเรีย จืดจืดจืด Security ห้อง ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา เชีย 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 Take compress น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันนี่ไงถังน้ำมัน อ่ะ เติมเต็มถังเลย แต่น้ำมัน น้ำมันนี่อย่างหนัก โอเค กลับไปจุดเดิม กลับไปจุดเดิมไม่มีใคร ใช่ไหม ยังไม่มีใครตายเหมือนเดิม อ่ะเติมแค่นี้แหละเสร็จแล้ว โอ้ dead body สองคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเจอไอ้ฟ้าอยู่ตรง cafeteria แล้วเขาก็ตาย งง โอเค ผมยังไม่รู้ว่า ถ้ามัน kill คนหนึ่งสามคน สามคนแต่ตายไปคนหนึ่ง ผมว่าสีเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันแต่เขา report สี สีชมพูอ่อน ที่ใส่ดอกไม้อะผมว่าคนนั้นแหละ แต่ผมยังไม่สามารถดูได้ โอ้โห ดำ เราก็ต้องเชื่อเขาค่ะ โอ้โห เชื่อ บอกเชื่อ นั่นไงขอบคุณที่เป็น โอ้ยดำ เยี่ยม สีดำมันเป็น กลับมาเหมือนเดิม สีฟ้าเหมือนเดิม น้องหมาก็ยังไม่มี แมส เราไม่ใส่แล้วเราใส่ ดำ วัด นี่น่ากลัวไปเลย สี แดงฟ้าเขียว แดงฟ้าเขียวเหลืองส้มชมพู ม่วง ดำขาวม่วงอะไรเนี่ย อ่านหาชื่อไม่ถูก วิ่งไวด้วย สามสอง สตาร์ทห้าสี่ น่าจะออกเกมทำไม โอ้โหอัดกันแล้วสามสองหนึ่งไป โอเค มาแล้วเย่ เออเลิกสองคน one impostor แล้วก็อีกสิบสามคนเพราะว่า error ไปสองโอ้โห โอ้โห โอ้โห What ไม่มีใครตายแล้วจะ กดทำไม โอ้โห เยอะขนาดนี้ใครมันจะไปโหวตไหวกันล่ะ เริ่มออกเกมกันไปทีละคนสองคนสามคนสี่คน อืม ไม่อะ ผมว่าโหวต skip ก่อน เพราะว่าตอนนี้น่าจะไม่มีใคร โหวตที่สิบ ใครไม่รู้โหวตผมคนนึง โอเคไม่มีคนไม่มีคนโดนเตะออกผมโหวต skip แต่ไม่รู้ใครโหวตผม อ่าไม่มีนะฮะ เลือกสามเจ็ดสาม เนี่ย โอ้ไม่รู้ ไม่ได้ ว้าย ทำไมมันไม่ได้ แล้วก็กลับมา แล้วก็มาตรงนี้ โอ้โห ต้องค้างไว้ด้วยเหรอโอ้ยอย่าเพิ่ง ต่อไปเม็ดเบ เม็ดเบเม็ดเม เม็ดเม ไอ ตาล จะกดทำไม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อือหือ ด้านล่าง พวกใคร โอ้ยโหวตก็มั่ว skip โหวต ไม่ต้องมาล้อเลียนกันเลย ต้องเชื่อ สีแดงเหรอ โอเค โหวตน้ำตาลหนึ่งคนคนที่โหวตผมหายไปแล้ว No one was active เม็ดเบเหลือเวลาอีกสามสอง หนึ่ง คาเฟทีเรียโหไม่น่าเลย ตรงไหนนะนี่ไงตรงนี้ ดาวน์โหลดเนี่ย เนี่ย เนี่ย สามสองหนึ่ง โอเคแอดมิน โหยังช้าดูดิ โอเคถึงแล้ว กว่าจะถึงสักที ต่อไป เครื่องไฟ ไปสับสวิตช์ไฟ อืม เราต้องไปที่ชิน เพราะว่าเราสับสวิตช์ไฟที่ชิน ชินรู้สึกว่าสวิตช์ไฟน่าจะพังอ่ะ ก็เลยต้องไปที่ชินอุ้ยกินแบบ อ๋อ โอเค ไฟติดละ ไป activity ในห้องของมี ยูสโตน ห้อง activity มันอยู่ตรง เนี่ย อ๋อนี่ห้องโปรเจกต์โล อะไรก็ไม่รู้ โอเคเสร็จแล้ว ไป activity room activity room เฮ้ยแล้วมันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ที่คาเฟ่ อาวุธ อ๋อห้องนี้ไง โอ ทู นี่ ไป โอ้เดินไป โอ้ยแหลกแหลกแหลกอ๋อนั่นไงห้องนั้นโอ้โหแหลก สวัสดี security อ๋อ ถึงว่าทำไมเกมแหลก เดสมอลเล่ไปแล้ว ตอนนี้เหลือไม่เยอะมากนะคะ ถ้าเจอหนึ่งคนผมก็ต้องโหวตแต่ถ้าไม่เจอก็อย่าเพิ่งโหวต เอาเปลี่ยน เปลี่ยนคน จะเอาใครกันแน่ โอ้โห คนใครคนยามคนตามคนใคร ผมบอกชื่อเลยเนี่ย ผมบอกเลย เออจะได้รู้ เพื่อนก็ตอบเหมือนกัน สามคนโหวต แต่หนึ่งคนไม่รู้ไปโหวตใครโหวตตัวเองเหรอ นั่นไง บอกแล้วว่าต้องเชื่อเพื่อนเนี่ยตาย มึงแม่งจะตายไปหลายคน สามคน ห้าคน อากาศช่วงนี้ก็ร้อนด้วย ไม่มีแอร์เหรอแอร์อะ ผมหมายถึงแอร์นะ แอร์ แอร์เอ้ย ไป สตาร์ท อะไรเนี่ยขึ้นถึงฮะ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก โอเค โอ้ว้าว ตึ๊ด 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 ทำไมมัน error คนหนึ่ง ยังไม่ได้เป็นเลยนะ แล้ว อีซี่ วาย วาย วายว้าวว้าว สายไฟ เราจะไม่เล่นกันนะครับ เราก็จะไปกันอย่างรวดเร็ว ปะ เดี๋ยว โอ้ว้าว ตายไปแล้วหนึ่ง คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแบบแหลกกันไปอะเนาะ เพราะว่ามันแหลกมาก ยังไงผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายอ้าว ชนะเฉย